สงครามเกาหลีนะครับที่มันอาจจะเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ ถ้าเกาหลีเหนือจะบุกเกาหลีใต้เนี่ย เขาคงไม่ได้บุกเพื่อจะทำลายนะ เพราะเขาต้องการรวมประเทศ นะครับแต่สงครามรัสเซียเนี่ย กับยูเครนเนี่ยมันเป็นความขัดแย้ง นะครับไม่ได้มีเจตนาจะรวมประเทศ แต่แน่นอนไหนๆก็ รบกันแล้วเนี่ย มันมีดินแดนบางส่วน ที่มีผลประโยชน์ มีทรัพยากร และที่สำคัญนะ มีชนชาวรัสเซียอยู่ด้วย คนพวกนี้อยากจะกลับมาอยู่กับรัสเซียครับ ฉะนั้นรัสเซียจึงเลือกยึดเฉพาะบางพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์ แต่ไม่เลือกที่จะยึดทั้งประเทศ ทั้งที่ยึดก็ยึดได้นะ ผมเชื่อว่าถ้ารัสเซียจะยึดยูเครนจริงๆมันหมูมาก นะครับแต่ยึดมาแล้วนี่ครับ ปัญหาใหญ่คือการจะรักษาไว้ มันจะรักษาไว้ได้หรือเปล่าใช่ไหมครับ คุณลองดูในอดีตนะครับ จักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่นะครับ การที่มีพื้นที่ใหญ่เกินไปนะครับ มันก็ใช้กำลังคนงบประมาณมหาศาลนะครับ ที่ต้องไปดูแลครับ ใช่ไหม ดังนั้นในยุคใหม่ๆนี่ ในสมัยโบราณการยึดครอง นะครับเหมือนที่อังกฤษ นะครับเป็นดินแดนที่ พระอาทิตย์ไม่ตกดินครับ เพราะอะไรครับเพราะอังกฤษ เป็นเจ้าอาณานิคมตั้งแต่ออสเตรเลียยัน อเมริกา มันก็คือรอบโลกพอดีใช่ไหมครับดังนั้นดินแดนของอังกฤษจึง ไม่มีพระอาทิตย์ตกดินเพราะว่ามันพระอาทิตย์ก็หมุนรอบดินแดนอังกฤษไปเรื่อยๆนะครับ นะบางช่วงอาจจะมืดแต่พื้นที่บางส่วนก็สว่างนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวในอดีตที่ British Empire ยิ่งใหญ่มาก มีดินแดนมากสุดในโลกเลยครับ นะ ใหญ่กว่ายุคไหนๆเลยต้องยอมให้ยุคที่อังกฤษเป็นเจ้าโลกเนี่ยอังกฤษมีดินแดนเยอะมาก แต่ปัจจุบันนี้นะครับ สังเกตดูนะการยึดครอง มันเป็นเรื่องที่ล้าสมัย นะครับใช่ไหมครับ ก็ไม่ใช้การยึดครองถ้ามีสงครามก็มุ่งที่จะทำลายล้างให้ฝ่ายอ่อนแอมากกว่า หรือการเข้าไปแทรกแซง นะอย่างเช่นที่อเมริกาทำกับในหลายๆพื้นที่อเมริกาก็ไม่ได้ยึดครองใครนะ ใช่ไหมในยุคอังกฤษนี่ยึดครองดินแดนเยอะ มาอินเดียมาแอฟริกา ใช่ไหมครับ มาจนถึงเอเชีย ลากยาวไปถึงออสเตรเลีย นะครับเห็นไหม นั้นพอยุคอเมริกาเป็นเจ้าโลกนี่อเมริกาไม่เน้นการยึดครองแต่ใช้การแทรกแซงครอบงำเลย เออฮะนั้นเราก็ต้องเรียนรู้ที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยเพื่อให้เรา เข้าใจประวัติศาสตร์ นะครับเท่านั้นเองนะครับ อืม เนาะเออฉะนั้น ก็เนี่ยความแตกต่างอยู่ที่ตรงนี้นะครับ ที่พูดเรื่องเกาหลีวันนี้นะครับ บางคนอาจจะไม่มีทางเป็นไปได้ที่จะเกาหลีเหนือจะรบกับเกาหลีใต้นะครับ ทุกอย่างเป็นไปได้หมด เออ ใช่ไหม ก็ดูเยอรมันตะวันตกตะวันออกนะครับ วันหนึ่งกำแพงเบอร์ลินก็ถูกทำลายใช่ไหม ก็รวมเป็นประเทศเดียวกัน ใช่ไหม เวียดนามเหนือเวียดนามใต้ก็รวมเป็นประเทศเดียวกัน แต่เมื่อก่อนเขมร ก็มีต้องสี่ฝ่ายเขมรแดงเขมรเสรีเขมรพลพต เขมรเฮงสำลินใช่ไหม ใช่ไหมวันนี้ก็ยังรวมเป็นประเทศเดียวกันได้ ดังนั้นมันจะไม่ใช่เรื่องแปลกถ้าวันหนึ่งเกาหลีเหนือเกาหลีใต้ จะรวมประเทศกัน นะเพราะเขาคือเชื้อชาติเดียวกัน นะแต่มันแตกต่างโดยสิ้นเชิงระหว่างยูเครนกับรัสเซียในทุกวันนี้ ผมเชื่อว่าถ้าผมเป็นปูตินผมก็ไม่ยึดครองแล้วครับ จะยึดครองทำไม ให้สังคมโลกประณามใช่ไหม เอาแค่บางส่วนก็พอแล้วก็อ้างความชอบธรรมว่า ดินแดนส่วนนี้นะมีประชาชนชาวรัสเซียแล้วทำประชามติ ที่จะขอกลับมาเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซียนะ นี่ ติดตามข่าวสงครามก็ต้อง ก็ต้องเข้าใจนะในบริบทมันไม่เหมือนกันนะ